ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
ไม่ของผมผมชอบผมชอบตัวนี้มาก
ไม่ของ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 พี่ของพี่เอาหายไปเลย
ไม่ของผมของผม
เอา
อ้าวอ้าว
เนี่ยมัวแต่แย่งกันหายเลยบอส
จบละ
<laughs> มันจะจับ
ไอไอเนี่
แล้วจะ
มันจะจับ
ยเนี่ยไอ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 ตัวขาวๆอ่ะมันชื่ออะไรนะผ
อะไร
<laughs> มันจะจับ
มจำชื่อไม่ได้อ่ะ
มันจะจับ <laughs>
มันเป็นตำนานในในในป่า
เอ้ย มันเอาตัวนี้มา ไม่เอาไม่ท้า เดี๋ยวเราแพ้ทุกคนเราสู้ไม่เป็น
สวย <laughs>
บอส
เฮ้ยซุยขุน
เห็นไหม
ซุยขุน
จับบอสตัวนี้มึงต้องจับแล้วเว้ย
เฮ้ยมันมัน
<laughs> โอเค ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟ Family Pixelmon นั่นเองนะ วู้ฮู้ ก็คือมื้อนี้เนาะเราจะมาเฮ็ดคลิปแกล้งน้องบอส วี แซด เค นั่นเองเนาะ ก็คือวิธีแกล้งของเราเราจะใช้เป็นโตอ่าอาเซอุสตัวนี้เนาะ ชื่อนี่ โอ้ย แล้วขี่ได้นำ โอ้โห อุ้ยน้อง คือจะมาแกล้งแบบว่าอ่าบอสไปจับโปเกมอนในตำนานให้พี่หน่อยอะไรเงี้ย แบบเออพี่เจอตัวไอเซอุสเนี่ยมันบินได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วหวานจะแบบว่าเหมือนล่อให้แบบบอสมันจับให้อะไรเงี้ย แต่จริงๆมันจับไม่ได้นะทุกคน เพราะมันเป็นแบบว่าโปเกมอนของหวานนั่นเองนะ แต่หวานจะใช้วิธีการล่องหนแล้วก็ขี่แบบนี้แบบไม่ให้บอสรู้ไง นั่นแหละ เดี๋ยวหวานจะรอบอสเข้ามาในเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะ
บอส
นี่ทุกคน
ครับผม
บอสเข้ามาแล้วทุกคนแต่ว่าการเข้า
น้องมาจับโปเกมอนดีกว่าน้องรัก
จัดไปพี่มีพีซีไหม
มาด้วยดูสิโอ้โห
พีซีเหรอ
ดูเนี่ยการเป็นเดกุนะ
มีอยู่นะ
ขอขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอ
ทุกคนในเรื่อง My Hero นั่นเอง
หน่อยขอหน่อย
ได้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 
นี่เขาจะมาเอาชีวิตรอดกันนะทุกคนดูสิ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะแนะนำการเล่นเซิร์ฟนี้เว้ย
จัดไป
พี่อยู่ด้านหลังไงวิ่งหนีพี่ไปไหนเนี่ย
แนะน
ผมมาฟักทองผมจะใส่ฟักทอง
นี่นี่พีซีพีซีชอบอยากได้มากใช่ไหม
ำเอ้ย การโอ้โห
ใช่แล้วพีซีนี่ไง
มียศแล้วทำแบบ
เกินไป
โอ้โหวางใหญ่
เดี๋ยวเราทุบทิ้งอีก
พี่โกง
ดูไม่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 สมัยเซอร์
เฮ้ยโคตรเท่อะ
อะไรวะเนี่ย มาทุกคนเราจะเริ่มเลยดีไหมนะ
อย่าอย่าซาสแมนมันทีเดียวเฮ้ย
ไม่กูใช้หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาดิ
เออตรงนี้ดีกว่าอยู่ตรง
อ๋อแบบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
มาเลยอาร์เซอุส
มาดิมาดิ อยากได้อยากได้โปเกมอนตัวไหนปะ
ผมอยากได้อ่ามิวทู
มินทูเหรอ
ใช่แล้ว
พี่มีอยู่นะแต่พี่ไม่ให้เองหรอก
เฮ้ย
มันไม่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อาเซฮะอาเซอุส
เห็นเหรอวะ
shiny ว่ะ
ไหนไม่เห็นเลย
อยู่นู่น
ทำไมพี่ไม่เห็น
มันไปนู่นแล้วว่ะนู่นน่ะเห็นไหมฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
ไหนพี่ไม่เห็นแล้วเนี่ยพี่อยู่หลังเองเนี่ย
พี่ไม่เห็นเหรอ
เออ
เนี่ยมันอยู่เนี่ย ปึ๊บอ้าว
ไหนวะกูไม่เห็นนะบอส
เออ
เมื่อกี้มันยังอยู่เลยอ่ะผมใช้ Master Ball พี่ได้ไหมน่าน่ะ
ไหนวะไหนอะ
น่า
ไหนวะ
อ้าวหลบ
ไหนอะ
เนี่ยพี่
บอสมึงโกหกพี่อะเนี่ย
<laughs> พี่ไม่เห็นเหรอเนี่ย ผมไม่ได้
แล้วทำไมการมัน
มึงทำคลิป
โกหก
ไม่เห็นวะหรือว่าหรือว่ามัน
แกล้งกูอะบอส
ผมอยากถ่ายภาพให้พี่ดู
แกล้งวะ
อ๋อเมื่อ
จังเลย
บี ซี เค บอสแกล้งพี่ฟีโต้ในเซิร์ฟโปเกมอนอะไรเงี้ยนะ
น่าจะจริงนะ
ตลกเหรอฮะ
ตลกพี่ผมตลกพอตัวเลยแต่มันอยู่ไหนแล้ววะ
สมัย
ยา
เอ้ยมันไม่สนใจอาเซอุสหน่อยเหรอวะหรือว่าเราต้องเปลี่ยนตัวทุกคน
ไหนวะอยู่ไหนไม่เห็นมีเลย ตัวสีอะไรวะ
ตัวสีเหลืองมันเป็นอาซู shiny ไง
เอ้ยพี่ก็มีอาเซอุสเนี่ยเอ้ยขอโทษ
โอ้โห เฮ้ยมัน
เฮ้ยเลคูซ่าด้วยวะ
เฮ้ยมันมันโหดกับเราอีกวะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นี่เป็นไงผมมี
เราต้องเปลี่ยนตัวแล้วแหละทุกคน
ชาเมนเดอร์ทำไมอ่ะ
เอ้ย
มันไม่สนใจวิธีแกล้งเราเลยอะหรือว่าเราจะแกล้งมันแต่มันแกล้งเราเองวะทุกคนแบบเอ้ย
ยืนอยู่ ปึ๊บ เย่ไม่ไม่ตายอะ
เหมือนว่าแกล้งตัวเองยังไงไม่รู้
เลโคซ่าพี่หรือเปล่าเมื่อกี้
อ่ะเราบินดีกว่า
ใช่ของพี่เองอะ
ฮะลิซาดอน
เฮ้ยเรื่องใครอะ
น้องน้อง
เอ้ยของใครอะ
ฟุบ
น้อง
ฟุบ
น้อง
เอ้ย
ฟุบ
ตกเมื่อกี้น้องตก
ฟุบอ้าว
พี่เจอพี่เห็นแล้วเนี่ยพี่จะจับของพี่ตัวเนี้ย
น้อง
มันคือ
มันเท่ดี
ตก
ลิซาดอน shiny พี่
เอ้ยพี่จับไม่ได้อ่ะ
เมื่อกี้น้อง
พี่ปาปา
เฮ้ย
ตกโอ้โห
ปาลวงจัดเลย
ไม่ไม่นี่ของพี่ไปบอส
ไม่ของผมผมชอบผมชอบตัวนี้มาก
ไม่ของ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 พี่ของพี่เอาหายไปเลย
ไม่ของผมของผม
เอา
อ้าวอ้าว
เนี่ยมัวแต่แย่งกันหายเลยบอส
จบละ
มันไม่สนใจอ่ะ
มันจะมาอีกไหม
เดี๋ยวก็มามันรักกันพวกเราแต่มันก็เป็นของพี่อยู่ดีอะ
ว่าจะเปลี่ยน
แต่มันก็เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เออ
ว้า อ้าว
อ้าว
<laughs> ไอ้มัน
บอสปลาไม่แม่นเลยวะ
แย่งกันน่ะ
ผม <laughs> พี่พี่ก็ไม่โดนนะ
มันแย่งกัน
<laughs>
<laughs>
ตีแม่งกับฟักทองฟักทองเนี่ย
เออเราต้องเปลี่ยน
มีมีแท่น
วันนี้เราจะ
ตัวดีไหมนะ
บูชาด้วย
มาจับโปเกมอนเทพแอนตำนาน
แท่นบูชาอะไรวะเนี่ย
เอางี้ทุกคนเราไม่เอา
ก็คือแท่นเรียกอาเซอุสพี่
เราไม่เอาแค่ไอซีอูแล้วเราจะเอาทุกอย่าง
ใช่เหรอ
ผมหยอก
เลย
เฮ้ยอาซิวุธมา
ไม่มีไม่มีเฮ้ย
เดี๋ยวมันบอกอาซีอูมาโอเคงั้นเอามาจริงๆเลยแล้วกัน
อาซิวุธมาบอส
เฮ้ยอาเซอุสมา
จริงด้วยบอสเป็นอย่างที่ท่านทำนายไว้
ว้
เอามันหายไปไหนแล้ว
เลย
าว
วะสองคนนั้น
โอ้ my fucking god
เอ้ยพวกมึงอยู่ไหน มันบอกอยู่ตรงแท่นเอิ้นตรงแท่น
เฮ้ยเอ้ยมาจริงฟรึบ
เฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้าว พี่เอาให้ได้อะใครจับได้ชนะอะ
แท่น เออ <laughs> ใครจับได้ชนะว่ะ
เฮ้ยมันมีทั้งอาเซอุสทั้งไอ้เอาพี่บินหาพี่โกงอ่ะ
โทษทีว่ะโทษทีว่ะ โทษทีว่ะจับไม่ได้เพราะมันเป็นของพี่แล้วน้องน้องน้องไม่ได้น้อง
ไม่ไม่ทำไมครับก็แบบจีเอ็มอะครับ เฮ้ยจับไม่ได้ว่ะ
อ้าวไปแล้วอ้าวไปแล้ว
น้อง
จับยากมากเลย เอ้ยไปดีกว่า
<laughs> จับยากมากเลย
ผมผมสู้ไม่ได้เลยมันบินอ่ะเอาหายไปแล้วอ้าว
<laughs>
เอ้ยพี่ตามไม่ทันว่ะบอส
จบแล้วพี่พี่การพี่หาไม่ทันทำไมเนี่ย
เราเปลี่ยนเอาตัวอื่นบ้างดีกว่า
ขอโทษบอส ไม่ไม่รู้ไม่รู้
ทำไมพี่ถึงหาไม่ทันโอ้โห
โหอันนี้คือแบบกินเนื้อที่มาก
เดี๋ยวพี่ลงถ้ำดีกว่าวะ
อืม
บ๊ายบาย
เอ้ยมันลงถ้ำ กันน่ะ
Go back into the mine all over the over the soul สายโทสาย
เฮ้ย เฮ้ย
สายสายโทสาย
เอ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยแต่มันไม่พูด
พี่พี่การ
<laughs> มันจะจับ
ไอไอเนี่ย
และจะ
มันจะจับ
เนี่ยไอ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 ตัวขาวๆอ่ะมันชื่ออะไรนะผม
อะไร
มันจะจับมันจะจับ
จำชื่อไม่ได้อ่ะ มันเป็นตำนานในในในป่า
เอา
เอ้ยมันหายไปไหน
ฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
มันวิ่งตาม
อะไร
ขาวๆที่มันขาวๆเหมือนไก่
มันวิ่งตาม
เลซิลัม
ตัวเขา ไม่รู้จำไม่ได้
เหมือนไก่วัสั้น
ไหนวะพี่ลอง
หายไปแล้วอ่ะ
แกพูดซะแบบ
So back into the mine ไหนวะ
โปเกมอนฉันแบบดูไม่ดีไปเลย
นั่นน่ะสิ
เนี่ยเบาเนี่ย
เนี่ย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 มันชื่ออะไรนะ
เลเลซิลัมเลซิลัม
เบบิตัมเบจิต้าเบคิดัม
เลเลซิลัมน้องรักเลซิลัมไม่เหมือน
ไม่ไม่สนใจจะจับกัน
อ๋อ
ไก่เลยวะอยาก
บ้างเหรอวะ
จับ
อยากกิน เค เอฟ ซี เลย
ใช่มันเหมือนไก่ดูดิ
โอ้จับไม่ได้เฮ้ยมันมัน
ตัวนี้มันน่าจะโหดพอตัว
มันเก่งจังวะเออดูดิมันมีหลบด้วย
แบบหลบโปเกมอนเราต้องหาตัวท้าเราต้องท้ามันก่อน
มันต้องเก่งมาก เออท้า
ต้องท้าเหรอเอ้ยมันจะท้าเราไปใกล้มันไม่ได้แล้วทุกคน
มา เฮ้ยมึงอย่าไปท้าดิวะจับเลยเราใช้มอเตอร์บอล
เออเราเราจับเลยเรามีมาสเตอร์บอลเออ
นี่ท้าท้า
มา
เอ้ยมันเอาตัวนี้มาไม่เอาไม่ท้าเดี๋ยวเราแพ้ทุกคนเราสู้ไม่เป็นเรา
สวย <laughs> เฮ้ยมันไปนู่นแล้ว
บินหลบดีกว่าหาย
ไหนอะ
อ้าว
ไปเอาไปไหนละ
โทษทีไม่เห็น
เอ้าโอ้ยบอสมึงจับไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูพามึงมาแบบ มาให้เพื่อมึงแบบจับโปเกมอนมันมึงจับได้สักตัวเหรอวะ
แต่มันไม่มีไงพี่โปเกมอนที่พี่บอกอะ
มึง มึงอ่อนไงบอสมึงเล่น
เอ้า
กากไงโปเกมอนมึงไม่ใช่เซียนไง
ตรงนี้บ้าง
ผมไม่ใช่เซียนโปเกมอนนี่หว่า
เอ้ยบอส
เฮ้ยซุยขุน
เห็นไหม
ซุยขุน
จับบอสตัวนี้มึงต้องจับแล้วเว้ย
เฮ้ยมันมันมันเกิดข้างทะเลไหมเหรอตัวนี้
<laughs>
ไม่โอ้ยมันเกิดได้หมดแหละไบโอมเนี่ยเออเซิร์ฟนี่มันบอกแล้วเซิร์ฟนี่โคตรดี
เหรอ เฮ้ย เกิดได้ทุกที่
ใช่ไม่นี่คือมันเป็นทะเลมาก่อนแต่แบบซุยคุนได้แบบใช้พลังแห่งผืนดินเลยในการแบบปลูกผืนดิน
อ๋อ มันเป็นน้ำ
มันมีพลังผืนดินแหละไอ้เหี้ยมันลงได้
เอ้ยเกือบขึ้นไม่ได้เลย
น้ำ
ใช้ ที เอ็ม ใช้ ที เอ็ม ลงได้เว้ย Earthquake อะรู้จักปะ
อ๋ออ๋อ earthquake ก็กระทืบดิน
เอ้ยมันไม่คิดจะสนใจซุยคูณหน่อยเหรอว่าคุยอะไรกันวะเนี่ย
เออใช่ไงก็กระทืบนะแล้วกลายเป็นดินไง
อ๋อมันใช้แบบ
ไม่เคย ไม่คือแต่ก่อนโลกมนุษย์อะมันเป็นโลกอะมันเป็นผิวน้ำเว้ยแล้วก็มีอุกกาบาตตกลงมาเป็นแบคทีเรียทำให้โลกแบบเกิดแบบพืชพันธุ์ทำให้แบบเป็นผืนดินเว้ย
อู้คุยเหี้ยอะไรกันเนี่ย อ่าฮะ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยแล้ว
เฮ้ยเอ้ยตัวอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยมึงวางระเบิดทำไมเนี่ยบอส
<laughs>
ผมไม่ได้วางผมเพิ่งมามันไม่มี
มึงจะสังหารกูอะบอสมึงสังหารกูเนี่ยวางอย่างเงี้ยเนี่ยวางอีกแล้วสังหารพี่เหรอ
อันนี้ผมวางอันนี้ผมวางเฮ้ย
นิสัยเสียจริงๆเลยทุบออกเลยเดี๋ยวแบบระเบิด นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ใครเนี่ยหวานเหรอ
ไม่ใช่
หวานเลยแกเป็นเลสอ่ะแกวางระเบิดทำไม
เอา
<laughs> ว้าโดนแกล้งซะแล้วว้า
เอาเมื่อกี้พี่แผนโผล่มาเหรอ
อ่าบอสโดนแกล้งฮ่าบอสโดนแกล้ง
ฮะเปล่าไม่ใช่ ฮะการก็โดนด้วยฮะ
ไม่ไม่โดนครับไม่
อ่า
อ๋อโอเคครับเฮ้ยอยากอวดโปเกมอนจังเลยอ้า
โดน เฮ้ยมันหวานเฮ้ยคุณคุณไหม
คุณคุ้นไหม
คุณไหมคุณนะคุณอยู่
ไม่คุ้นไม่คุ้นอันนี้ไม่ใช่คุ้นไม่ใช่ซุยคุ้นอันนี้เรซิลัม <laughs> จับไม่ได้หรอกเลย
โถ่ย
คือพี่แกล้งพวกเองนั่นแหละก็ทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างคะคือแบบเหมือนเชื่อสนิทใจเลยว่าแบบเออจับได้แน่โอ้โห ไม่มีวันสลอก
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกจริงไม่ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
ไม่มีวันสลอก
โอ้ย
ก็คลิปต่อไปนะคะอยากให้แกล้งอะไรก็เอ่อคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย